ท่านจะเอาไปดันบิ๊กกันส่งขึ้นเขา อันนี้ผมบอกได้เลย เครื่องรุ่นนี้ สิบห้า แรงรุ่นนี้เซ็ตออกมาได้ได้เยี่ยมมากนะครับ ได้เยี่ยมมาก สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ผมหนุ่มหนึ่งหกแปดเทวกุลนะครับ จะเอาปั๊มน้ำแรงดันสูง มาแนะนำท่านผู้ชมท่านลูกค้าผมอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งยี่ห้อ ปั๊มน้ำ DINOZO ปั๊มน้ำ DINOZO ตัวนี้เป็นเครื่อง สิบห้า แรง เป็นเครื่องดีเซลขนาด สิบห้า แรงม้านะครับ สูบตั้งชนกับปั๊มน้ำแรงดันสูงที่เป็นลักษณะปั๊มดับเพลิงนะครับ แล้วก็เอาไว้ดันขึ้นภูเขาได้เอาไว้ป้องกันอัคคีภัยได้ รุ่นนี้เนี่ยเดิมทีนะมันเป็นรุ่นยี่ห้อ Toyama แซด เอ็กซ์ สิบสาม แต่ว่า Toyama ได้เปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อ DINOZO แต่ว่าตัวนี้จะเป็น แซด เอ็กซ์ สิบห้า คือเพิ่มแรงม้าขึ้น รหัสเครื่องของเขาก็คือ หนึ่งเก้าหก เป็นปั๊มน้ำที่เขาเรียกว่า auto suction ก็คือดูดน้ำเอง เราไม่ต้องใส่น้ำเข้าไปเลย ตัวนี้ท่านมาดูด้านนี้ครับ ปั๊มตัวนี้จะเป็นทางดูด สาม นิ้วออก สาม นิ้ว แล้วก็จะมีข้อต่อสวมเร็วให้เรามาพร้อมเลย เวลาเราใช้งานเนี่ยครั้งแรกนะครับ เรากรอกแค่เต็มปั๊มพอเพื่อจะลดอุณหภูมิความร้อนซิน บริษัทเนี่ยเขาเคลมมาว่าดูดน้ำเองได้เนี่ยอันนี้ถูกต้องอันนี้เรื่องจริง แต่ผมพูดในกรณีว่าถ้าผมเป็นคนที่ใช้งาน ผมควรจะแนะนำการกรอกน้ำเพื่อลดความร้อน ตัวนี้เวลาเราใช้งานนะครับ เรากรอกไปปุ๊บแล้วเราสวมสายข้อต่อสวมเร็ว พอสวมข้อต่อสวมเร็วปุ๊บ เวลาเราสตาร์ทเครื่องปั๊บเรามาปิดวาล์วท่อไอเสียตัวนี้ น้ำมันจะค่อยๆดูดจากสายเอง แล้วพอน้ำออกปากฟืดนะครับ เราก็มาเปิดวาล์วไอเสียตัวนี้ น้ำมันก็จะออกฟูดอย่างรุนแรง ก็มักจะมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามผมว่าเป็นเครื่องดีเซลสูบตั้งแล้วเนี่ยมันจะใช้งานได้นานไหม ผมบอกตัวนี้ใช้งานได้นาน แต่มันมีเทคนิคครับท่านผู้ชม น้ำมันเครื่องเราจะใส่ช่องนี้ น้ำมันเครื่องที่ท่านควรจะเลือกใช้ก็คือเบอร์ สี่สิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ให้ลงท้ายด้วยเลข สี่สิบ นะครับ เติมช่องนี้อยู่ประมาณ หนึ่ง ลิตรกับ สองร้อย ซีซี บางคนอ่ะในจังหวะเขาเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ท่านลูกค้าเขาจะไม่รู้หรอกว่าเอ้ยขนาดนี้เขาเติมไปเท่าไหร่ บางทีเราไม่มีที่วัดกัน ท่านไม่ต้องคิดมาก ท่านเติมแค่ปิ่ม ปิ่มปากนะ ลักษณะนี้ ปิ่มลักษณะนี้ แล้วก็บริเวณตรงนี้จะเป็นทางถ่ายน้ำมันเครื่อง ห้าถึงสิบ ชั่วโมงแรก run-in นะท่านถ่ายออกเลย จุดนี้เป็นจุดหัวใจสำคัญในการใช้เครื่องดีเซลสูบตั้ง ไม่ว่าท่านจะซื้อที่ไหนมา ถ้าท่านได้ผ่านมาดูคลิปผมเนี่ย ผมบอกจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดคลายน็อตเบอร์สิบออก แล้วบิดฝาตัวกรอง ฝาสีดำนี้จะเป็นตัวกรองน้ำมันเครื่อง ถ้าท่านถ่ายน้ำมันเครื่องแค่ไหนดีแค่ไหน แต่ถ้าท่านไม่ทำความสะอาดไส้กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็จะฉีดขึ้นไปฉีดไปเลี้ยงชาร์ปเลี้ยงข้อเหวี่ยงไม่ได้ ในที่สุดชาร์ปจะละลายนะครับ ลูกสูบจะติดนะครับ ทุกครั้งที่ถ่ายน้ำมันเครื่องช่องนี้ ท่านจะต้องถอดตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องออกมาเป่า ทำความสะอาดให้มันโล่งนะครับแล้วท่านก็ใส่เข้าไปนี่คือจุดไคลแม็กซ์และจุดสำคัญมากนะครับผมเน้นย้ำในเรื่องของน้ำมันดีเซลเนี่ยให้ท่านใช้ บี เจ็ด น้ำมันดีเซลตัวนี้จะบรรจุได้ห้าลิตรจุดนี้จะเป็นจุดคันเร่งนะครับคันเร่งเนี่ยเวลาท่านจะสตาร์ทท่านก็มาดันนิดล็อกนะล็อกไว้แล้วก็มาสตาร์ทจุดบริเวณนี้จะเป็นจุดกุญแจสตาร์ทเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูอีกทีแต่ครั้นี้ผมพาท่านลูกค้ามาวนดูด้านหลังนี้แบตเตอรี่ที่ให้มาจะเป็นรุ่น สิบสอง โวลต์ สามสิบหก แอมป์จะมีไดชาร์จไดสตาร์ทให้ท่านพร้อมเวลาท่านใช้งานตัวเครื่องเนี่ยจะมีไดชาร์จสามารถชาร์จแบตกลับมาที่แบตเตอรี่ของท่านได้เลยแต่ครั้นี้เนี่ยในกรณีที่ท่านซื้อไปไว้ตามเทศบาลตามโรงงานหรือตามปั๊มเครื่องรุ่นนี้ผมบอกผมขายให้ปั๊มเยอะมากเพราะว่าเครื่องแรงดันระดับเนี้ยถ้าเราไปใช้ของญี่ปุ่นนะตัวต้องมี สี่ห้า แสนบาทแต่ว่าตัวนี้ทำแรงดันออกมาได้ สิบสาม บาร์ถือว่าแรงมากย้อนกลับมาคุยเรื่องว่าถ้าท่านเป็นโรงงานหรือท่านเป็นเทศบาลบางคนนะไม่ค่อยได้ใช้จะไม่เหมือนเกษตรกรที่เขาจะใช้บ่อยทางบริษัท DINOZO ก็จะมีตัว ที่ชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ให้ท่านกระตุ้นแบตเรื่อยๆนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเหมือนแบตเตอรี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์คือต้องการการชาร์จสม่ำเสมอแต่ถ้าท่านไม่ค่อยได้ใช้งานท่านก็มีตัวนี้แถมมาด้วยนะครับที่ที่ชาร์จแบตแถมมาให้แบตเตอรี่ตัวนี้ก็อายุถัวเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสองปีก็จะเหมือนแบตรถยนต์แบตรถมอเตอร์ไซค์เราทั่วๆไปโครงสร้างที่ให้มา จะเป็นโครงที่แข็งแรงมีล้อลากให้ท่านมาพร้อมมีลูกยางกันสะเทือนเพราะว่าผมเคยขายเครื่องดีเซลสูบตั้งแล้ว มีหลายๆเคสที่ลูกค้าไม่เคยใช้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันจะมีแรงสั่นแรงสะเทือนมากนะครับดังนั้นเขาจะมีลูกยางมาให้แต่คราวนี้ในกรณีที่เป็นเกษตรกรบางคนเขามีห้องเครื่องตั้งอยู่กับที่ผมก็แนะนำว่าตัวล้อเนี่ยท่านไม่ต้องใส่ก็ได้ท่านหายางรถยนต์ยางรถยนต์ยางรถกระบะพวกนี้มาวางแล้วเอาแท่นเครื่องวางมันจะเป็นการให้ตัวมันจะนิ่มน็อตต่างๆของท่านมันจะอยู่กับท่านนานๆเปรียบเทียบเหมือนอะไรเปรียบเทียบเหมือนท่านมีรถกระบะหนึ่งคันแต่โช้คท่านแข็ง มันจะสั่น เวลาสั่นมากๆเนี่ยน็อตต่างๆก็มีโอกาสที่มันจะคลอนได้นะผมก็เลยแนะนำว่าถ้าท่านเป็นเคสกรณีเกษตรกรท่านหาลูกยางรถเก่าๆมาลองไว้แต่ถ้าท่านเป็นโรงงานหรือเป็นชุมชนหรือเป็นเทศบาลต้องการเอาไว้ป้องกันดับเพลิงอัคคีภัยท่านก็ใส่ล้อได้นะฮะที่ผมอธิบายมาสักครู่ทั้งหมดนะครับผมเป็นคนที่บางทีอยากจะอธิบายให้ละเอียดบางครั้งผมก็จะลืมว่าผมให้ข้อมูลอะไรไม่หมดผมจะพยายามนะครับจะพยายามจะอธิบาย ถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเสริมก็คือทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมงไส้กรองอากาศไส้กรองอากาศจะอยู่ด้านนี้ก็ทุกหนึ่งร้อยชั่วโมงถอดมาเป่าทำความสะอาดหนึ่งร้อยชั่วโมงแค่ไหนถ้าเราพูดภาษาเกษตรกรก็ประมาณหกเดือนครั้งเครื่องตัวนี้บางคนมักจะถามผมว่ามันไม่มีหม้อน้ำแล้วมันจะร้อนมากไหมเทคนิคก็คือเบอร์น้ำมันเครื่องต้องเป็นเบอร์สี่สิบเพราะเบอร์สี่สิบมันจะลดความร้อนได้ดีแล้วก็เครื่องรุ่นนี้ผมบอกเลยเลยท่านใช้ติดเนี่ยหกถึงแปดชั่วโมงได้เลยเพราะว่าเกษตรกรชาวไร่อ้อยของผมไร่มันผมเนี่ยซื้อไปใช้กันเยอะแล้วก็ผมขายมานานอะไรทุกชิ้นมีครบท่านซื้อจากผมท่านสั่งอะไรจากผมได้นะครับแล้วก็ดีเซลคำว่าดีเซลสูบตั้งเนี่ยตัวเนี้ยรหัสเครื่องเขาคือหนึ่งเก้าสองท่านหาอะไรได้ทั่วประเทศถ้าท่านซื้อที่อื่นหรือท่านจะซื้อจากผมท่านไม่มีอะไรหาอะไรที่อื่นไม่ได้ท่านโทรมาหาผมนะครับผมมีไว้บริการมาดูวิธีการสตาร์ทกันวิธีการสตาร์ทเนี่ยก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับด้านบนนี้จะเป็นลูกยางสีแดงๆนี้เป็นกระเดื่องทดแรงอัดถ้ากดแล้วมันเด้งอย่างนี้นะครับให้ท่านมาดึง นิดนึง นะครับดึงให้ลูกสูบมันขึ้นหัวนะท่านก็จะกดค้างได้กดค้างตรงนี้เป็นกุญแจสตาร์ทผมจะแนะนำแบบง่ายๆมือซ้ายกดกระเดื่องมือขวาสตาร์ทแล้วนับในใจหนึ่งถึงห้าแล้วก็ค่อยปล่อยมือซ้ายแล้วก็ค่อยปล่อยมือขวานะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลักษณะนี้ ท่านก็จะเบาๆ ดีเซลเนี่ย เครื่องดีเซลเนี่ยมันจะมี ความสั่นสะเทือนท่านจะเห็นดังนั้นมันต้องมีลูกยางในการช่วยลดแรงสั่น คนที่ใช้แต่เครื่องเบนซินมาจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้นะครับแต่คนที่ใช้ดีเซลมาเขาจะเข้าใจว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะมันจะมีแรงสั่นแรงสะเทือนแต่ความถึกความทนของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับงานหนักมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินอุปกรณ์ที่ให้มาอย่างที่ผมเรียนแจ้งตอนต้นว่า ก็จะให้ข้อต่อสมเร็วผมใส่ไปให้ลูกค้าแล้วนะครับทางที่ติดนี้ด้านนี้ด้านนี้นะชุดของเขาให้มาสองชุด ชุดเนี้ยเป็นข้อต่อสมเร็วมันจะอำนวยความสะดวกของท่านได้ดีมากถ้าท่านอยากซื้อเนี่ยตัวเนี้ยชุดละแปดร้อยบาทเข็มขัดที่ให้มาอันละสองร้อยห้าสิบบาทคือเหตุผลเครื่องตัวนี้ที่ต้องให้อุปกรณ์ดีอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้ามีอากาศเข้าแล้วน้ำมันจะไม่ขึ้นฟุตวาล์วตัวนี้ก็ให้เป็นฟุตวาล์วลิ้นสปริงมาเรียกว่าเป็น พลาสติก พี วี ซี ไม่ผุผมแนะนำมากๆนะครับเวลาใช้ควรจะต้องใช้กับสายดูดไฮลอนของท่อน้ำไทยผมเนี่ยเคยเจอเคสลูกค้าผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับว่าอยากให้ใช้สายท่อน้ำไทยคุณลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อจากผมก็ได้ซื้อในพื้นที่ก็ได้แต่คุณต้องไประบุเลยว่าท่อน้ำไทยเหตุผลว่าท่อน้ำไทยเนี่ยสเปคเขาจะมาตรฐานมากเวลาเข้าเนี่ยเขาจะฟิตมาก แต่คันนี้เนี่ยหาในพื้นที่ก็ได้แต่ถ้าใครที่สั่งจากร้านผมหนุ่มหนึ่งหกแปดสั่งไปพร้อมเครื่องเนี่ยทางร้านเนี่ยจะเข้าสายเข้าอุปกรณ์ให้ท่านพร้อมเลยเพื่ออำนวยความสะดวกให้ท่านเวลาเอาไปใช้เนี่ยท่านไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันจะบางทีมันก็ยุ่งยากบางทีเข้าสายก็เข้าได้ไม่เนียนแต่ร้านเราเรามีเครื่องมือเราจะเข้าสายให้ท่านแบบเนียนๆดีๆเลยเดี๋ยวผมจะพาท่านมาดูประสิทธิภาพของเครื่องรุ่นนี้กันจะไปดูหน้างานจริงกันแล้ววันนี้ผมจะเอาใส่ทั้งหัวฉีดดับเพลิงให้ท่านได้เห็นแล้วก็เหมาะมากๆเหมาะกับสปริงเกอร์ Big Gun ผมลืมไปนิดนึงผมลืมบอกสเปคปริมาณน้ำตัวนี้จะได้สูง แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงถ้าเราคำนวณเป็นนาทีจะได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ Head Head คำว่า head ก็คือส่งแนวสูงระยะ เก้าสิบ องศาเนี่ยเขาจะได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรถ้าแนวราบได้ หนึ่งพันสามร้อย เมตรก็คือ หนึ่ง กิโลกับอีก สามร้อย เมตรถ้าพื้นที่ของท่านเป็นภูเขาหรือแนวเอียง สี่สิบห้า องศาท่านเอา หนึ่งพันสามร้อย หารด้วย สอง มันจะตกได้ถ้าเอียง สี่สิบห้า องศาท่านจะส่งได้สูงถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรนี่คือสเปคของเขาของเครื่องรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูประสิทธิภาพกันแล้ววันนี้ผมจะอัดด้วย Big Gun ให้ท่านเห็นด้วยปั๊มรุ่นนี้ได้ทั้งน้ำเยอะได้ทั้งแรงดันสูงนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมกันก็มาดูหน้างานเครื่อง DINOZO ดีเซล สิบห้า แรงปั๊มแรงดันสูงมาดูวิธีการใช้กันอันดับแรกเวลาเราจะใช้งานเราก็มาต่อข้อต่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับอันนี้เนี่ยจุดนี้นะครับท่านลูกค้าท่านนึกภาพนะครับว่าสายเส้นนี้ความยาวในการดูดลึกมันได้ถึง เจ็ดถึงแปด เมตรถ้ามีน้ำเข้าไปอยู่ในสายจำนวนมากข้อต่อตัวนี้มันจะโหนมันจะโหนมากๆตากล้องมาดูบริเวณนี้นะครับพอมันโหนมากๆบริเวณลูกยางที่อยู่ในข้อต่อสวมเร็วข้างในเนี้ยมันจะอ้าได้ในช่วงระหว่างกระทางดูดตรงนี้เราทำให้เป็นองศาอย่าให้มันหักเกินนะครับอย่าให้มันหักเกินไปท่านก็จะไม่มีอากาศเข้าระยะยาวๆตอนช่วงลูกยางมันใหม่เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ว่าถ้าลูกยางมันเก่าๆแล้วเนี่ยท่านก็อาจจะดูดน้ำไม่ขึ้นได้จุดนี้เป็นจุดที่เราควรระวังนะครับผมพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นปุ๊บปั๊บนะผมพูดเพื่อที่จะให้ท่านลูกค้าได้รู้จักเทคนิคของมันเราจะได้ไม่ต้องมาคิดเองค้นเองว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเอาจากประสบการณ์ผมระยะเคมการดูดเนี่ยมันไว้ได้ถึง เจ็ดถึงแปด เมตรแต่ว่าลูกค้าที่ต้องการดูดลึกมากกว่านั้นน่ะสิบสอง เมตร สิบห้า เมตรท่านก็ใช้ได้แต่ท่านต้องดูว่าอย่าให้มันชันเกินไปพูดง่ายๆนะครับมาดูขั้นตอนในการสตาร์ทกันเราก็กดกระเดื่อง วาล์วตัวนี้ทดแรงอัดถ้ามันกดแล้วเด้งเด้งอย่างนี้แสดงว่าลูกสูบมันยังไม่ขึ้นอยู่ที่หัวให้เรามาดึงชุดสตาร์ทก่อน นะครับดึงสักหนึ่งทีแล้วก็ดึงทดแรงอัดตัวนี้มันก็จะกดลงได้นะครับแล้วก็ นะครับเวลาเราจะใช้งานนะครับก่อนกดลอง test ดูก่อนแล้วก็มาล็อกคันเร่งบริเวณนี้ นะครับมาล็อกคันเร่งบริเวณนี้ อ่าล็อกคันเร่งก่อนนะครับสวมสายทางออกให้ดีแล้วก็มาสตาร์ทนะครับนับหนึ่งในใจหนึ่งถึงห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวตามผมไปดู กันนะครับจากผลงานของเครื่อง DINOZO ดีเซลสิบห้าแรง ตัวนี้เนี่ยเคลมแรงดันไว้สิบสามบาร์แต่เท่าที่ผมมีข้อมูลมันได้ถึงสิบห้าบาร์เลยนะครับ โอ้โหระดับนี้เนี่ยผมบอกได้เลยในระยะ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเนี่ยสำหรับบิ๊กกันนะครับรุ่นนี้เป็นของตุรกีนะครับใช้กับเครื่อง DINOZO ตัวนี้ผมบอกจริงๆนะได้ถึงสองหัวเลยนะครับได้ถึงสองหัวเลยไกลมากนะครับท่านผู้ชมลองดู นะแล้วความสม่ำเสมอของละอองนี่ท่านจะสังเกตผมไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะแต่มันจะเป็นละอองแบบดีมากบิ๊กกันตัวนี้นะครับเป็นสินค้าของตุรกีระยะนี่ไปถึงห้าสิบเมตรได้แน่นอน รัศมีนี่ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร เครื่องตัวนี้ผมบอกได้เลยเป็นปั๊มดับเพลิงได้ดีมากเพราะว่าตัวผมเองในรุ่นที่ขายเป็นแบรนด์ของโตยาม่าเนี่ยผมบอกได้เลยโอ้โหประทับใจมากขายเยอะแล้วลูกค้าก็ติดใจผมไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นละอองมันหรือเปล่านะครับ ท่านที่ทำไร่ทำสวนนะครับต้องการดันขึ้นภูเขารัศมีเนี่ยแนวส่งมันเนี่ยเรียกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเมตรแนวเก้าสิบองศานะครับถ้าแนวราบเนี่ยแนวราบไปกับพื้นนะครับมันจะได้ถึงหนึ่งกิโลกับอีกสามร้อยเมตรแล้วถ้าเอียงสี่สิบห้าองศาเนี่ยมันจะได้อยู่หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับสายนี้เต็งเลยนะครับโอ้แข็งเป๊กเลย นะผมไม่รู้จะฟังได้ยินเสียงหรือเปล่านะ เสียงแป้งแป้งแป้งเลย ถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้ทางร้านหนึ่งหกแปดเทวกุลจัดเซตให้ทางร้านเราก็ยินดีนะครับสายนี้ท่านก็สามารถเลือกเกรดได้บิ๊กกันเนี่ยเราก็มีหลายตัวแต่รุ่นที่เราแนะนำรุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับเรียกว่าการทำงานเนี่ย ถ้าท่านได้มองอ่ะผมไม่รู้ในกล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่านะมันจะเป็นละอองสม่ำเสมอเลยละอองรัศมีของมันเนี่ยมันจะหล่นสม่ำเสมอดีมาก นะครับ การทำรีวิว ผมก็อยากให้ท่านลูกค้าของผมเนี่ยได้เห็นของจริงท่านจะได้รู้จะได้แบบ ตัดสินใจ ได้แม่นยำว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับได้เห็นเลยเนี่ยมันคือของจริงที่เอามาให้ดูเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ ไปเหมาะสมกับ ใครเหมาะสมกับท่านไหมท่านมีพื้นที่ยังไงนะครับแล้วก็ปั๊มตัวนี้สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างปริมาณน้ำเขาได้เยอะนะครับเขาจะไปดันสปริงเกอร์แบบใบพัดก็ได้นะครับจะเอาไปสูบน้ำเข้านาก็ได้หรือหรือท่านจะเอาไปดัน big gun ขึ้นส่งขึ้นเขาอันนี้ผมบอกได้เลย เครื่องรุ่นนี้สิบห้าแรงรุ่นนี้เซตออกมาได้ได้เยี่ยมมากนะครับได้เยี่ยมมาก ถ้าตามลมอย่างนี้นะครับห้าสิบเมตรนี่ได้แน่นอนถ้าตามลมนะครับเนี่ยมันจะเป็นละอองแบบเสมอมากนะครับละอองแบบตกรอบพื้นที่เสมอมาก ใครที่ปลูกป่านะครับทำไร่นะครับหรือทำสวนก็แล้วแต่ที่ต้องการใช้บิ๊กกันนะเครื่องรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์เลยเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนเป็นหัวฉีดดับเพลิงนะครับให้ท่านลูกค้าได้ดูกัน ได้ดูประสิทธิภาพกัน นะครับอยากให้เห็นเพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มันทำได้ทั้งวงการเกษตรแล้วก็วงการของดับเพลิงอัคคีภัย นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่ทำออกมาได้ดีลูกค้ามักจะถามผมว่าสายร้อยเมตรแรงไหมมาดูกันนะครับ ตอบด้วยภาพดีกว่านะครับตอบด้วยภาพดีกว่า โอเค โอ้โห แรงดันมันมหาศาลมากนะครับ ถือว่าแรงดันมหาศาลมาก ได้ได้ได้ ปอนจะล้มเอา เนี่ย โอ้โห ตกใจ ท่านผู้ชมท่านลูกค้าครับ แรงมหาศาลมากผมบอกได้เลยนะครับแรงมหาศาล ใครที่เอาไว้ป้องกันดับเพลิงนี้ผมบอกว่าตึกระดับ สามสี่ ชั้นเนี่ยได้เลยนะครับ ตึกแบบ สามสี่ ชั้นเนี่ยได้เลย สำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปไว้ดับเพลิงนะครับไว้ป้องกันเหตุฉุกเฉินนะครับพอเราใช้จากงานไร่งานสวนเสร็จเราก็เก็บเอาไว้ที่บ้านเอาไว้ติดตั้งนะครับติดตั้งไว้กับบ้าน แรงดันมหาศาลผมใช้คำนี้เลยนะครับ แรงดันมหาศาลมาก นะแล้วน้ำก็ถือว่าเยอะดีด้วยครับ แรงดันมหาศาล พอไหม แล้วก็อุปกรณ์สายดับเพลิงที่ต้องผ่าน ไอ เอส โอ พวกนี้หัวฉีดดับเพลิงทางร้านหนึ่งหกแปดเทวกุลของเรามีจำหน่ายครบนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ นะปั๊มรุ่นนี้สายรุ่นนี้ต้องใช้ขนาดสามนิ้ว เทศบาลหมู่บ้านจัดสรรนะครับโรงงานแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยเหตุไฟไหม้นะครับหลังจากนี้มันจะเข้าหน้าแล้งนะครับเหตุไฟไหม้ต่างๆในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก เกิดขึ้นเยอะมาก นะครับ อย่าให้มันเกิดเลยท่านผู้ชมครับอย่าให้มันเกิดเลยนะครับเราบางทีเราเซฟไว้นะเครื่องสูบน้ำหนึ่งตัวเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วมันก็ทำได้หลายอย่างนะครับถ้าท่านมี ไร่มีสวนหรือมีต้นไม้เนี่ยท่านเร่งเครื่องเบาๆท่านก็เป็นเ เครื่องรดน้ำต้นไม้ท่านได้นะครับจะล้างพื้นล้าง อะไรต่างๆเนี่ยได้สบายมากนะครับ อ่ะเป็นไง เวลาท่านจะดับนะครับมาเบาคันเร่งตรงนี้ อ่าเวลาจะดับก็แค่นี้นะครับแค่นี้ไม่มีอะไร ผมจะมาสรุปเครื่องดีเซล DINOZO สิบห้า แรงให้ท่านลูกค้าท่าน เอฟ ซี ผมได้รู้นะครับว่าใครที่ต้องการปั๊มแรงดันสูงนะครับส่งขึ้นภูเขาและยังต้องการน้ำเยอะเครื่อง DINOZO ตัวสิบห้าแรงตัวนี้ตอบโจทย์มากแรงดันน้ำดีได้น้ำเยอะเป็นดีเซลสูบตั้งหาอะไรง่ายแบรนด์สินค้าคนไทยเนี่ยดีอย่างคือคนไทยจะรู้ว่าเวลาจะเลือกอุปกรณ์เนี่ยจะต้องเลือกยังไงให้มัน match กับพื้นที่ประเทศไทยนะครับให้มันเหมาะสมกับความต้องการของคนไทยเครื่องตัวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาขายเท่ากันทั่วประเทศก็คือ สามหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าใครที่สั่งจากทางหนึ่งหกแปดเทวกุลนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปนี้นะครับผมมีส่วนลดให้ สองพัน บาทติดต่อผมเข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการของดีของทนและก็สำหรับคนที่ต้องการหาเครื่องดับเพลิงนะครับเครื่องดับเพลิงแรงๆดีๆใช้งานแบบดูดน้ำเองง่ายๆสักหนึ่งตัวแรงดันมหาศาล DINOZO ZX สิบห้า ตัวนี้ตอบโจทย์ครับวันนี้ก็ทำคลิปให้ท่านได้ดูทั้งหัวฉีดดับเพลิงแล้วก็บิ๊กกันนะครับขอบพระคุณมากๆแล้วใครที่มีข้อสงสัยอยากได้เครื่องที่รุ่นเล็กกว่านี้นะครับรุ่นกลางกว่านี้เครื่องเบนซินก็มีดีเซลก็มีทางร้านเรามีหลายรุ่นหลายแบบติดต่อสอบถามมาทางลิงก์ไลน์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับ แอท หนึ่งหกแปด ที ดับเบิลยู เค หรือทาง inbox Facebook มาก็ได้นะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หก สอง สาม หนึ่ง สี่ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนและให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ